วันนี้มากับเจ๊สองคนนะครับ รวยและสวยมากใช้คนละครึ่ง ไม่มีคนละครึ่งไม่เอา
ถ้าหนูพี่เบิร์ดข้างหน้า ไม่ถือไม่ฟัง แต่ขนมเบี้ย
อยู่ข้างหน้า
เราซื้อของลงแล้วกินของของของ
เออ เดี๋ยวจะลืมนู่นลืมนี่
เอาอะไรหมูสามชั้น
มีไปห้อง
หมาสามชุน
กินห้าสิบ
วันนี้พากระเทยมาสองคน
กระเทยกระทิงกระทิงโผล่
เป็นกระเทยค่ะ
อันนี้กระเทยหัวโปก
เออ
จะทะเลาะอะไรกับป้า ฮะ
ป้า ป้าบอกเอาอะไรอีกไหม
มันบอกว่าอะไร
บอกว่าพอแล้วจะซื้ออะไรเยอะแยะป้า
ซื้อเยอะแยะ
<laughs> เมื่อกี้น่าอะไร ไม่ทัน
มันมีอยู่นะ
ป้าแค่เราตะกร้าเพี้ยงนี้
มันมีอยู่
เออ
มันมีอยู่
ดอก เราซื้อผัก เอาอะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ แข็งแข็ง
ไข่ไข่เหมือนกล้วย
เอาเหรอ
อันนี้มันจะกรอบๆ
กินหมึกแล้ว
จิ้มแยก กินหมึกอะไรนี่
หอม กีหอม
กีเหม็นกินหมึกแล้วกีเหม็น
<laughs> แม่ค้าขำ เออย่างนานป่ะเดี๋ยวพี่มาเอา
ประมาณห้านาที
โอเคโอเค
ว่าคนแย่งมาซื้อ
ตุ๊ดเมาส์
กูลงประมาณสี่ทุ่มใช่
อืมอืม
ตีหนึ่งผมไปเอากูที่กูยันบ้านกูขายคนอื่นอ่ะถังน้ำแข็งใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เออเออ อืมอืม ดีละ
มันจะเอายันบ้าน
อืม ค่อยๆพูด ค่อยเป็นค่อยไป อืม วันนี้ทำเมี่ยงปลาทูกันนะคะ นางบี
กำลังทอดปลาทูนะคะ
ทอด ทอดได้ทอด วันนี้เราจะทำเมี่ยงปลาทูกันเอ่อแบบ ทำเอง ทำแบบเนาะ ธรรมดาที่เราเคยกินกันง่ายๆ แต่อร่อย ซื้อปลาทูกันมาที่ตลาดเมื่อกี้
หน้างอคอหัก
นางบีจะเป็นคนทอดวันนี้ เป็นพรีเซนเตอร์ทอดปลาทู จะไหม้หรือสุกก็ดูกันเอา อืม
จะกินได้หรือไม่
ดูจากท่าแล้วไม่น่าแดกลง นี่มือสมัครเล่นหรือยังไงมืออาชีพไหม
มาสมัครเล่นค่ะใช่
อ๋อเหรอ เคยทอดปลาทูมากี่คนละ เอ้ย
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยทอดเลยค่ะ
ไม่เคย งั้นเปลี่ยนเถอะแม่มาทอด
ยังมากแม่
แม่น่าจะมาทอดเองนะ
ไม่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เหมือนกันเออ
เอาไว้อย่างนี้แหละเออ
ปลาทู
ก็ไปค่อยๆไป
ต้องรอ ต้องรอกลับ
อืม <laughs>
รอสักพักค่อยกลับปลาทู
อ๋อเหรอ
อืม
ใช้เวลานานไหม
มันก็พอมันเหลืองก็ได้แล้ว
เหรอ
อืม
ไปค่อยๆเอา
อืม ไม่รู้ว่าเนี่ย ไม่เคยทอดปลาทูมาก่อน
เวลากลับก็อย่างนี้
อืม อืมอืมอืมโยนแบบผักบุ้งไฟแดงอะเนาะ โยนได้โยน
โยนได้โยน
อันนี้เป็นครัวนอกบ้านนะคะตอนนี้ เจ๊อ๋อยซอยห้าก็กำลังจะซอยพวก อ่า ก้านขนงคะน้า
ล้างผักค่ะ
ล้างผักเออ บวมไปนะเราอ่ะ
อุ้ยมะม่วง
อุ้ย ซื้อมะม่วงอะไรมา มะม่วงเบา ตุ๊ดมันอยากกิน ม่วงเบาแม่ว่ามันเบาหรือหนักที่ถือ
ต้นมานี่ดิ
<laughs> มุก มุกแปลก ตุ๊ด ตุ๊ด
ลืมเลยว่ามีมะม่วงลืมซื้อน้ำปลา
จะเทยจะเทยงง จะเทยงง
แมนดา
กำลังงงอยู่ว่าจะกินอะไร หรือไม่กิน วันนี้เป็นปาร์ตี้เล็กๆนะคะ
กลัวกลับบ้านดีกว่าบ้านมีมะม่วงเขาบอกไปเลย
เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาเมี่ยงปลาทูเป็นยังไง
ได้ไปหลายดิได้หลายอันเลย
สักครู่
กินหน่อย
อ้าวกินเลยหูมาแล้ว
ขนมจีน
นี่นะจ๊ะผัก
สีสวยนะคะเนี่ย
ไหนอะ
นี่ เอาละ
เออ
น่า
นะ
อืม
กินมาก
หูยขนมจีน
รับประทูร้อนๆนี่
อืม
ใช่
เชิญดูได้ค่ะ
จริง
นี่นี่อุ้ยฟันขึ้น
เออ
น้ำจิ้มสุดเด็ดนี่ดูค่ะนี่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 อุ้ย
อืม อืม
เออ
อืม
อื
อื
น่า
ม
ม
กินมากแม่
อืม
นี่นี่
อืม
โอ้โห
อืม
อื
อืมเป็นไง
ม
เลิศ
บ้างคะ
อืม
สุดปังปลังปังปี้เหรอ
ได้
เออ
ได้อะไร
ได้เลย
ได้ ได้เลย ได้อยู่ เอาห่อ
ต้องแบบใส่ผักเยอะๆ
อืม
แล้วก็
แล้วนี่กิน
คำเดียว
อืม คำเดียวคือ
คำเดียว
ดูดิเออ
เออเออ
อะไรอ่ะ
อืม
เลิศ ไม่พูดกูพูดเอง
เลิศ
เลิศ
อืม
ข้าวเหนียวมากินกันเลย
อืม
แซ่บจริง
อร่อย
มิ่งถู
แต่เผ็ด
อืมอืม
เฮ้ย
น้ำจิ้มเป็นไงบ้างเด็ก
ยำเลย
น้ำจิ้มคือเด็ดมากแม่ตำ
เลิศ
ๆอ
เอง
ื
เผ็ดมาก
ม
เอามากินดิแม่
ไม่เป็นไรกินไปก่อน
อืม
น้ำจิ้มรากผักชี
อืม
เป็นไงอ่ะ
อร่อย
เด็ดนะ
หอม
อ่าเห็นไหม
จัดว่าเด็ดอันนี้ทำเอง ผักงายๆสารพัดผักเนาะ
ลอ่งเอาหอยสิ
แล้วก็มีปลาทูทอดเอง จิ้มแซ่บแค่นี้จบเลย อืม เดี๋ยวรอตุ๊ดกินก่อน
เฮ้ยอร่อยเหรออร่อยมาก
อืม
เผ็ดด้วยมันหยุดไม่ได้
เออ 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 เพลงโปรดทั้งคู่นี่หว่า
โอ้ย
เอาตั้งเอาดิ
คุยกัน
ตามมาดิตามมา
คุยกับลูกค้าไปอีก
เขิน